World of Tank Thailand สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะฮะกับนิกกี้คนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาเล่น Tiger II นะฮะ ก็ มาเล่นสด เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งเขาเรียกร้องมานะครับ ก็ ผมก็จัดให้นะก็ไม่รู้ทำไมนะ เป็นคนบ้าจี้นะ ใครให้ทำอะไรก็ทำนะ ก็ไม่เข้าใจนะทำเพื่ออะไรวะ แต่ก็โอเคครับ ยังไงเราก็ จัดให้ได้นะเพราะปกติก็เล่นสดอยู่แล้วนะแต่ก่อนนะครับ แล้วก็มาช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเป็นคลิปรีเพย์ซะส่วนใหญ่ แต่วันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะและคันนี้ก็ยังไม่เคย รีวิวให้ดูนะฮะก็ เอามาลองรีวิวลองมาเล่นดูซะหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไง เท่าที่ดูนี่โอ้โห เจอ tier 10เลยนะฮะ Tiger II เล่นลำบากนะนี่ฮะ ผมเป็น Heavy Tank 2 คันกับ IS-3 เองนะฮะ จะยิงใครได้ไหมเนี่ย ลองดูครับลองดู ก็เดี๋ยวรอให้ รถหนักของ tier 10 tier 9เขาไปกันก่อนนะแล้วเราก็ไปซับอีกทีหนึ่ง ในเมืองอยู่แล้วนะเข้าเมืองอยู่แล้ว รอลูกพี่เขาแป๊บหนึ่งนะไอ้3ก็มองเอ๊ะจะเอายังไงกันดี ก็รอจะไปกัน Heavy Tank มี IS-4 E75 เทียร์ 9นะ E75 ไปไหนอ่ะยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะเอา E75 ไปทางซ้ายนะ เดินตรงนี้นี่อันตรายนะ คือเขามีสเกลมาอยู่ตรงนี้นะ ถ้าอยู่ในระยะนี้เขามองเห็นนี่เขาสอยเราสบายๆโดนหลอยนะฮะ ดังนั้นต้องรีบเข้ามาตรงช่องตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค น่าจะรอดได้ละ มองเห็นไหม ออกไปดูสักหน่อยสิ ส่องได้ก็ส่องนะ มี SPG ข้างละ1คันนะ อย่างนี้แหละ
ขยี้
1ดอกเข้าไป ข้อดีของ เยอรมันนี่คือแม่นนะ แม่นแน่นอนนะครับ คงได้แค่นี้แหละ Heavy Tank ไม่น่าไปกองตรงนี้นะ Heavy Tank ไม่น่าไปกองตรงนั้นนะ ของผมคันนี้มี Six Sense นะก็ สบายใจหน่อย Six Sense ไม่ขึ้นเราก็อยู่กันแบบอุ่นใจนะฮะ <laughs> Six Sense ขึ้นเมื่อไหร่ก็ตัวใครตัวมัน ไปครับ ไปที่เบสนะฮะ ไปที่ฐานดีกว่า ค่อยๆกระดึบกระดึบไป Heavy Tank ของเรายังไปซุ่มอยู่นะซุ่มทำไมนะตรงนี้นะ จุดนี้ ไม่ต้องซุ่มแล้วนะฮะ ซุ่มตั้ง2คันนะไปซุ่มทำไม โอ้โห เจอฟอร์ด Tiger II ทางไหนดีทางไหนดี ยิงได้ไหมเนี่ย หัวมันเนี่ยโอ้โห ลูกกระสุนมุด ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โอ้ยทำรวย
อะไรกันเนี่ย ไม่ได้ดั่งใจเลย <laughs> ไม่ได้ดั่งใจได้อะไร ไปแปะไว้ดีไหมเนี่ย มี IS-7 T62 T62 ไปแล้วนะ เห็นแวบๆอยู่ไหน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 อ่ะอยู่ไหนอ่ะ โดนดิ
การซ้ำกันมันเป็นศิลปะ
โดนดิ โอเคครับข้างหน้าโอเคแล้ว เห็นแวบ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 ไม่ทันนะ ทางนี้ทะลุแล้วครับ ใครแคปอยู่เนี่ยนี่น่าเอาออกจริงเลย เพราะผมยังไม่ค่อยได้ damage เท่าไหร่เลย มีคนออกมาแล้วนะ บึ้มก็ทิ้ง
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
ยังครับยังไม่3นะจ๊ะนะ <laughs> ตรงนี้มี โอ้โห สดสดสด ว้าวนะ รีบนะ ทลายบ้านไปเลยนะโหด โหด ยิงไม่เข้า ต้องหาจุดดีๆนะ มา โอเค ชี้เป้าซะ ใครจะได้ไปนาวเสร็จไปนะ ช่วงล่าครับช่วงนี้
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ช่วงนี้นะครับใครไวใครได้นะฮะ <laughs> เขาเหลือ2คันนะ T57 Heavy กับ Type 4 Heavy ก็ไม่แคปกันแล้วนะฮะออกจากฐานกันแล้วนะมาล่ากันเต็มตัวนะแล้วผมจะเดินทันเขาไหมเนี่ย รถเล็กรถมีเดียมแทงเข้าไปกันแล้วนะ <laughs> ไม่ทันแน่นอนนะ ก็คงจะได้แค่นี้นะ damage ประมาณ 1,200 last shot ไป2คันนะครับ ยิงไปทั้งหมด5ตัว5ตัว อ้าว คันนี้ยังไงฮะตกน้ำเดินยังไงให้ตกน้ำ <laughs> ก็เกมนี้เป็นเกมแรกสำหรับวันนี้เลยนะสำหรับการเล่นวันนี้ของผม เปิดมาปุ๊บก็บันทึกเลย ลองเล่นดูเลย ได้มา1,191นะ ตังได้มา 18,000 ขาดทุนแน่นอน เอ้าได้กำไรนะอ๋อเขายิงเราไม่เข้านะได้กำไรมานิดหน่อยนะ รถเทียร์ 8 เทียร์ 9 เทียร์ 10เนี่ยตั้งแต่เทียร์ 7เนี่ยหาทำกำไรยากเลยฮะ ถ้าจะเล่นเอากำไรนี่เล่นรถเทียร์ 5 เทียร์ 6ดีกว่านะครับลองไปดูคันไหนที่มันกระสุนถูกๆค่าซ่อมถูกๆเนี่ย แล้วเราเล่นถนัดคันนั้นเนี่ย คันนั้นก็เอามาทำกำไรได้รถพวกนี้มัน ทำกำไรไม่ได้หรอกครับ ค่าซ่อมค่ากระสุนอะไรพวกนี้มันแพงนะ ดูค่ากระสุนผมดิ ลบไป 10,000 กับ 300อย่างเงี้ยนะอันนี้ผมโดนยิงไปทีหนึ่งแล้วยิงไม่เข้านะรู้สึกว่า ตีนตะขาบจะสึกหรอนิดหน่อยลบไปตั้ง 3,000 นะ ธรรมดาครับรถเทียร์สูงเป็นเรื่องธรรมดา ก็ คงจะเป็นที่น่าพอใจสำหรับน้องแล้วนะ <laughs> เล่นสดให้ดูแล้ว ทำเพื่ออะไรนะผมทำเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ก็เพื่อคุณผู้ชมนะฮะสำหรับ คุณผู้ชมโดยเฉพาะนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณนะสำหรับการติดตามกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับดนตรีประกอบด้วยนะฮะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ ลาก่อนครับสวัสดีครับ